รากฐานที่สำคัญที่สุดของวิชาพีชคณิตเชิงเส้นคือเว็กเตอร์ เราจึงควรมาปรับความเข้าใจกันก่อนว่ามันคืออะไรกันแน่ คุณคงเคยได้ยินความหมายของเว็กเตอร์เป็นหลากหลายนิยาม หลักๆ ผมแบ่งให้เป็น สาม แบบ ได้แก่ แบบที่นักฟิสิกส์มอง แบบที่นักวิทยาการคอมพิวเตอร์มอง และแบบที่นักคณิตศาสตร์มอง นักฟิสิกส์จะมองว่าเว็กเตอร์ก็คือลูกศรที่ชี้ไปสักที่ในปริภูมิหรือ space สิ่งที่กำหนดความเป็นเว็กเตอร์แต่ละตัวคือความยาวและทิศทางที่มันชี้ไป คุณสามารถเลื่อนมันไปมาได้ ตราบใดที่ค่าทั้งสองยังไม่เปลี่ยน มันก็ยังเป็นเว็กเตอร์ตัวเดิม เว็กเตอร์ที่แปะอยู่ในระนาบราบเรียบมี สอง มิติ ส่วนเว็กเตอร์ที่อยู่ในปริภูมิที่คุณกับผมอยู่กันนี้มี สาม มิติ นักวิทยาการคอมพิวเตอร์มองว่าเว็กเตอร์คือรายการตัวเลขที่เรียงกันเป็นแถวตั้ง เช่น สมมุติว่าคุณกำลังวิเคราะห์ราคาบ้าน และสิ่งที่คุณสนใจมีเพียงตารางวาและราคาบ้าน คุณอาจเขียนรายละเอียดของบ้านเป็นตัวเลข สอง บรรทัด บรรทัดแรกบอกพื้นที่ บรรทัดที่ สอง บอกราคา ซึ่งในที่นี้สังเกตว่าการเรียงลำดับมีผลกับเวกเตอร์ของคุณ พูดอีกอย่างก็คือ คุณสามารถทำการโมเดลบ้านเป็นเวกเตอร์ สอง มิติ ซึ่งถ้ามองแบบนี้แล้วเวกเตอร์ก็เป็นเหมือนแค่ศัพท์หรูๆ แทนคำว่ารายการหรือ list ส่วนการที่มันมี สอง มิติก็เพราะความยาวของรายการนั้นมี สอง บรรทัด แต่สำหรับนักคณิตศาสตร์จะมองหาแนวคิดที่ครอบคลุมมุมมองทั้งสอง และบอกว่าเวกเตอร์เป็นอะไรก็ได้ที่สามารถบวกกันหรือคูณกับจำนวนใดๆ และยังดูเป็นเวกเตอร์ ซึ่งการคูณกับจำนวนนี่แหละที่ผมจะพูดบ่อยๆในตอนท้ายของคลิปนี้ การมองแบบนี้ค่อนข้างเป็นนามธรรม และผมก็แนะนำให้คุณเลิกใส่ใจมันไปก่อนจนกว่าจะดูคลิปสุดท้ายในซีรีส์นี้จบ และมองหาความหมายของมันในระหว่างทางแทน แต่ที่ผมยกมันขึ้นมานี้ก็เพื่อที่จะบอกใบ้คุณว่าการบวกกันของเวกเตอร์และการคูณเวกเตอร์เข้ากับจำนวนนี่แหละจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในวิชาพีชคณิตเชิงเส้น และก่อนที่ผมจะพูดถึงตัวดำเนินการทั้งสองนั้น ผมอยากให้คุณมีมุมมองที่ตรงกับผมก่อน เวลาที่ผมพูดคำว่าเวกเตอร์ ด้วยความที่คลิปนี้จะเน้นเรื่องเรขาคณิต เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวกับเวกเตอร์ ผมอยากให้คุณมองว่ามันเป็นลูกศร และยิ่งไปกว่านั้น มองว่ามันคือลูกศรในระบบพิกัด เช่นพิกัดระนาบ x y โดยที่หางของมันอยู่ที่จุดกำเนิด นี่เป็นมุมมองที่ต่างไปจากที่นักฟิสิกส์มองเล็กน้อย เพราะพวกเขามองว่าเวกเตอร์จะอยู่ตรงไหนก็ได้ในปริภูมิ แต่ในวิชาพีชคณิตเชิงเส้นแทบทุกกรณีเวกเตอร์ของคุณจะชี้มาจากจุดกำเนิด พอคุณเข้าใจภาพว่ามันคือลูกศรในปริภูมิแล้ว เราจะแปลค่ามันเป็นรายการจำนวนบ้าง ซึ่งเราดูได้จากค่าพิกัดของเวก ทีนี้ถึงผมมั่นใจว่าหลายคนในที่นี้คุ้นเคยกับระบบพิกัดกันแล้ว มันก็คุ้มค่าที่ผมจะพูดถึงซะหน่อย เพราะมันเป็นสะพานเชื่อมโยงมุมมองในวิชาพีชคณิตเชิงเส้นทั้งสองแบบนี้เข้าด้วยกัน ตอนนี้เราจะสนใจเฉพาะปริภูมิสองมิติก่อน เรามีแกนแนวนอนที่เรียกว่าแกน x และแกนแนวตั้งที่เรียกว่าแกน y จุดที่ทั้งสองแกนตัดกันเรียกว่าจุดกำเนิด ซึ่งเราควรมองว่าเป็นจุดศูนย์กลางของปริภูมิที่ทุกเวกเตอร์พุ่งออกมา จากนั้นเราก็เลือกความยาวสักค่าหนึ่งมาบัญญัติเป็นความยาวหนึ่งหน่วย แล้วขีดเส้นไว้บนแกนทั้งสองเพื่อบอกระยะทางในหน่วยของความยาวนั้น เวลาที่ผมอยากสื่อถึงปริภูมิสองมิติทั้งหมด ซึ่งคุณจะเห็นได้บ่อยครั้งในคลิปนี้ ผมจะยืดขีดตามแกนนี้ออกทำให้เป็นตาราง แต่ตอนนี้เรายังไม่ไปถึงตรงนั้น พิกัดของเวกเตอร์จริงแล้วก็คือจำนวนสองจำนวนที่บอกว่าจากหางลูกศรที่จุดกำเนิดเราจะไปยังหัวลูกศรได้อย่างไร จำนวนแรกบอกว่าเราควรเดินไปตามแกน x ด้วยระยะทางเท่าไหร่ ถ้าเป็นบวกก็ไปทางขวา เป็นลบก็ไปทางซ้าย ส่วนจำนวนที่สองบอกว่าเราควรเดินขนานไปกับแกน y เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเป็นบวกก็หมายถึงเดินขึ้น เป็นลบก็ให้เดินลง เรามักเขียนเวกเตอร์เป็นแถวแนวตั้งในวงเล็บสี่เหลี่ยม เพื่อไม่ให้สับสนกับจุดพิกัด ซึ่งเป็นแถวแนวนอนในวงเล็บธรรมดา จำนวนทั้งสองนี้ให้เวกเตอร์ได้แท่งเดียว และเวกเตอร์แต่ละแท่งก็เขียนเป็นจำนวนเฉพาะเจาะจงได้สองจำนวนเท่านั้น และถ้าเราพิจารณาปริภูมิสามมิติล่ะ ไม่ยากเลย เราก็แค่เพิ่มแกนไปอีกแกน เรียกว่าแกน z ซึ่งตั้งฉากกับทั้งแกน x และแกน y ทำให้ในที่นี้เราจะสามารถแทนเวกเตอร์ได้ด้วยจำนวนสามจำนวน จำนวนแรกบอกว่าเราควรเดินจากแกน x เป็นระยะทางเท่าไหร่ จำนวนที่สองบอกว่าเราควรเดินขนานกับแกน y ด้วยระยะทางเท่าไหร่ ส่วนจำนวนที่สามก็บอกว่าเราควรเดินขนานไปกับแกน z ด้วยระยะทางเท่าไหร่นั่นเอง จำนวนทั้งสามแทนเป็นเวกเตอร์ได้เพียงหนึ่งแท่ง และเวกเตอร์แต่ละแท่งในปริภูมิก็ถูกแทนได้ด้วยเพียงจำนวนสามจำนวนเท่านั้น เอาล่ะ กลับมาที่การบวกของเวกเตอร์และการคูณเวกเตอร์เข้ากับจำนวนก่อน ที่สุดแล้วทุกหัวข้อในวิชาพีชคณิตเชิงเส้นล้วนต่อยอดมาจากการดำเนินการทั้งสองนี้ โชคดีที่ทั้งคู่มีนิยามที่ตรงไปตรงมา สมมุติว่าเรามีเวกเตอร์สองแท่ง แท่งหนึ่งชี้ขึ้นค่อนไปทางขวา ส่วนอีกแท่งชี้ขวาค่อนลงล่าง การบวกเวกเตอร์ทั้งสองนี้เข้าด้วยกันทำได้โดยเลื่อนเวกเตอร์หนึ่งไปให้หางของมันต่อกับหัวของอีกเวกเตอร์ จากนั้นลากลูกศรจากหางของเวกเตอร์ที่ไม่ถูกต่อเข้ากับหัวของเวกเตอร์ที่เราเพิ่งเลื่อน เราก็จะได้เวกเตอร์ใหม่ที่เป็นผลรวมของเวกเตอร์ทั้งสองนั้น นิยามการบวกแบบนี้ เป็นกรณีเดียวในพีชคณิตเชิงเส้นเท่านั้นที่เรายอมให้เวกเตอร์เลื่อนออกจากจุดกำเนิด แต่ทำไมเราถึงทำได้ ทำไมนิยามการบวกถึงไม่เป็นหัวต่อหัวแบบนี้ ถ้าให้ผมตอบ ผมจะมองว่าเวกเตอร์นั้นแทนการเคลื่อนที่ต่างๆ ที่มีขั้นตอนเป็นระยะทางและทิศทางในปริภูมิ ถ้าคุณเริ่มเดินไปตามเวกเตอร์หนึ่งและเดินไปด้วยระยะทางและทิศทางของอีกเวกเตอร์ ผลลัพธ์ที่คุณได้จะเหมือนกับการที่คุณเดินไปตามผลรวมของเวกเตอร์ทั้งสองนั่นเอง คุณอาจมองว่านี่เป็นเนื้อหาที่เพิ่มเติมมาจากการบวกเลขบนเส้นจำนวนก็ได้ เวลาที่เราสอนเด็กบวกเลข เช่น สองบวกห้า เราจะบอกว่ามันคือการเลื่อนไปทางขวาสองช่อง แล้วเลื่อนไปทางขวาอีกห้าช่อง ผลลัพธ์ที่ได้ก็ย่อมเหมือนกับการเลื่อนไปทางขวาเจ็ดช่อง งั้นเราลองมาดูว่าการบวกเว็กเตอร์ตีค่าเป็นตัวเลขได้ว่ายังไงบ้าง เว็กเตอร์แท่งแรกมีค่าพิกัดเป็นหนึ่ง สอง ส่วนอีกแท่งมีค่าพิกัดเป็นสาม ลบหนึ่ง พอคุณรวมเว็กเตอร์ทั้งสองเข้าด้วยกันด้วยวิธีหางต่อหัวนี้ คุณจะสามารถมองได้ว่าพวกมันมีสี่ขั้นตอนจากจุดกำเนิดไปยังหัวของเว็กเตอร์ที่สอง คือจากจุดกำเนิดเดินไปทางขวาหนึ่งช่อง ขึ้นสองช่อง แล้วเดินทางขวาอีกสามช่อง ลงอีกหนึ่งช่อง ทีนี้ลองมองซะใหม่ จะเห็นว่าเราสามารถเดินขวาให้สุดหัวลูกศร แล้วค่อยเดินขึ้นก็ได้ แปลว่าเราเดินไปทางขวาหนึ่งบวกสามช่อง แล้วเดินขึ้นไปอีกสองบวกลบหนึ่งช่อง ทำให้เว็กเตอร์ใหม่ที่ได้มีพิกัดเป็นหนึ่งบวกสามและสองบวกลบหนึ่ง ฉะนั้นแล้วการบวกเว็กเตอร์ในมุมมองที่ว่าพวกมันเป็นแถวของจำนวน ก็ดูเหมือนกับการจับคู่จำนวนในแต่ละบรรทัดมารวมกัน การดำเนินการอีกอย่างที่เป็นรากฐานสำคัญของเว็กเตอร์ คือการคูณเว็กเตอร์เข้ากับจำนวน ในที่นี้ผมจะขออธิบายด้วยตัวอย่างเพื่อความเข้าใจง่าย ถ้าคุณนำเลขสองคูณกับเว็กเตอร์ หมายความว่าคุณยืดเว็กเตอร์นั้นออกจนมันมีความยาวเป็นสองเท่าของเว็กเตอร์เดิม ถ้าคุณคูณเว็กเตอร์นั้นกับหนึ่งส่วนสามก็แปลว่าคุณย่อมันลงให้มีขนาดเป็นหนึ่งในสามของเว็กเตอร์เดิม และถ้าคุณคูณเว็กเตอร์เข้ากับจำนวนลบ เช่น ลบหนึ่งจุดแปด ก็แปลว่าคุณกลับเว็กเตอร์นั้นให้ชี้ไปอีกฝั่ง แล้วยืดมันออกด้วยกำลังขยาย หนึ่งจุดแปด เท่า เราเรียกการยืดหดหรือกลับทิศของเว็กเตอร์นี้ว่าการสเกล ส่วนจำนวนที่มาทำการสเกลกับเว็กเตอร์ เช่น สอง หนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนแปด เหล่านี้เรียกว่า สเกล่าร์ ที่จริงแล้วในพีชคณิตเชิงเส้น หน้าที่หลักอย่างหนึ่งของจำนวนต่างๆ คือการสเกลเว็กเตอร์ ทำให้คำว่าสเกล่าร์ถูกมองว่ามีความหมายเหมือนกับคำว่าจำนวน หากเขียนด้วยตัวเลข การสเกลเว็กเตอร์ด้วยเลขสองเท่ากับการคูณสองเข้ากับระยะทางในทุกแกน ฉะนั้น ในมุมมองที่ว่าเวกเตอร์คือรายการจำนวน การคูณเวกเตอร์ด้วยสเกล่าร์หมายถึงการนำสเกล่าร์นั้นคูณกับทุกจำนวนในรายการนั้น คุณจะได้เห็นในคลิปต่อๆไปว่าผมหมายความว่าอะไร ตอนที่บอกว่าพีชคณิตเชิงเส้นมีรากฐานมาจากการดำเนินการทั้งสอง ซึ่งได้แก่การบวกเวกเตอร์ และการคูณเวกเตอร์ด้วยสเกล่าร์ และในคลิปสุดท้าย ผมจะขยายความว่าทำไมนักคณิตศาสตร์ถึงมองว่าการดำเนินการทั้งสองนี้ไม่ขึ้นกับการที่คุณเลือกที่จะมองเวกเตอร์ ความจริงแล้ว ไม่ว่าคุณจะมองเวกเตอร์เป็นลูกศรในปริภูมิ อย่างที่ผมแนะนำให้คุณมองในคลิปนี้ ที่แทนด้วยรายการจำนวนได้ หรือมองมันเป็นรายการจำนวนที่อธิบายด้วยรูปเรขาคณิตได้ ก็ไม่สลักสำคัญอะไร ประโยชน์ของพีชคณิตเชิงเส้นไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมองมันยังไง แต่อยู่ที่ว่าเราจะสามารถแปลความหมายระหว่างสองมุมมองได้ว่าอย่างไร มันทำให้นักวิเคราะห์ข้อมูลสามารถมองรายการตัวเลขมากมายเป็นรูปภาพได้ ซึ่งทำให้พวกเขาเห็นลักษณะของข้อมูลได้เด่นชัดขึ้น และเห็นภาพรวมว่าการดำเนินการต่างๆจะส่งผลกับข้อมูลได้ยังไง ในทางกลับกัน มันก็เป็นดั่งภาษาที่ทำให้นักฟิสิกส์และนักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก สามารถอธิบายปริภูมิและความเปลี่ยนแปลงของปริภูมิได้ด้วยตัวเลขซึ่งเราสามารถป้อนเข้าไปคำนวณในคอมพิวเตอร์ได้ ตัวอย่างเช่น เวลาที่ผมทำแอนิเมชันนี้ ผมเริ่มคิดก่อนว่าปริภูมิควรจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง และผมให้คอมพิวเตอร์แทนสิ่งต่างๆด้วยตัวเลข ทำให้ผมรู้ว่าควรจะวางอะไรไว้ตรงไหน และการทำเช่นนั้น ใช้ความเข้าใจในเรื่องพีชคณิตเชิงเส้นไม่น้อยเลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นฐานเรื่องเว็กเตอร์ ในคลิปหน้าผมจะเริ่มลงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเว็กเตอร์ เช่น การแผ่ ฐาน และการขึ้นแก่กันเชิงเส้น ไว้เจอกันครับ